อย่ายุ่งกับพี่เขา อย่ายุ่งกับพี่เขานะ ต่างคนต่างนอนนะ ไม่ต้องมองเลย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่แงไม่แง ต่างคนต่างอยู่เลย ลงมามุนินลงมา ทำพี่รู้ได้ไง ไม่แอว ไม่แอว อย่าพานอย่าพานเขาอย่าพานเขา มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงบอกแม่สิ อาการหนูเป็นยังไง ฮะหนูจะเอาอะไร มุนินจะเอาอะไรลูกพี่รู้มาแล้ว พี่รู้ตบตูดทีนึง มุนินเกเรอีกแล้วมุนินเกเรพี่รู้อีกแล้ว ไม่ มุนินจะเอาอะไร แล้วหนูจะเอาอะไร เกเรอะเราอะเกเร เกเรไหมเดี๋ยวหล่น เกเรพี่รู้ทำไม แน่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 แหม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  ขาในยกกลางเดี๋ยวก่อนนะ อย่าทำพี่เขา จะลงก็ลงมาลงมานี่มุนินลงมาลงมาเร็วๆลงมาโดดลงมาหาแม่ มาลงมาหาแม่ เดี๋ยวพี่รู้โดดนะพี่รู้มาพี่รู้มา เอาพี่รู้โดดแล้วพี่รู้โดดมาหาแม่แล้ว ปล่อยมูนินมัน บ้าพลังมูนินบ้าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องลงมาแล้วไม่ต้องลงมาแล้ว